หลังเศรษฐกิจตัวไปปั๊บอนาคตอันเดียวกันเลยถ้าอันเดียวกันอย่างที่ผมเรียนไว้ว่า เขาไม่ได้ทำเพื่อใครทำเพื่อมดหมู่มดหมู่ตึงน่านตึงเนี่ยตึงหลวงบางชัยบุรีตึงเดียนเบนฟูตึงอุดมชัย ตึงจีนอันเดียวกันเพราะว่ามันเป็นแผ่นดินเดียวกัน
ครับ
นะครับมันเป็นธรรมชาติเดียวกันเขาดีเขาก็ดีในที่สุดปั๊บเขาได้เงินเขาก็มาแอลเขาเขาซื้อของเขาเขาได้เงินเขาก็ไปจ่ายที่เปิ้น นะครับเพราะนั่นอย่างที่ท่านว่าเรียนไว้ว่าหนังสือแมกกาซีนหลายฉบับเปิ้นเขียนว่าน่านคือหลวงพระบางตะวันออก
หลวงพระบางแห่งล้านนา
แห่งล้านนาครับแห่งแห่งแห่งล้านนาท่านบอกว่าไป
ลาลานา คงจื้อว่ะ
เป็นเสน่ห์เสน่ห์อย่าง
ครับไปไปที่หลวงพระบางมีความรู้สึกอย่างไรกลับมาน่านก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเขาว่าจะนี่
ใช่ ใช่
เขาบอกไปอยู่สามวันไปเดินแอลบอกว่าเมื่อเตี่ย เขาว่าหลงไปคือหลำ
คือไม่ไม่ต้องไปหลวงพระบางก็ได้มาน่านนี่ก็เหมือนกันเดียวกัน
ใช่ครับมาน่านก็ความรู้สึกเดียวกันท่านว่า
นี่ความหมายตรงนั้น
เขาบอกไปที่พระธาตุภูสีขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์ของหลวงบางเขาบอกขึ้นพระธาตุเขาน้อยก็เห็นทิวทัศน์เหมือนกันเขาว่าอย่างนั้น
ตอนนั้นก็เหมือนกันใช่
คือครับแต่ว่าได้มีโอกาสได้ป้า หัวหน้าสายศึกษา โรงเรียนนานาชาติ ถ้ามีของพิษณุโลกกับที่ได้เป็นเป็นของอ่า เครือข่ายของ เคมบริดจ์ที่อังกฤษ
ครับ
แล้วก็กรุงเทพมาสามโรง มาพอเมืองน่าน แล้วหัวปีห้าแปดท่านพอเลยทะลุผู้โปงเลย เส้นทางนี่แหละครับ พิษณุโลกจะได้เปรียบ <laughs> ตอนนี้แย่งกันเป็นวงการศึกษา
คือ ถามท่านผู้ว่าได้เลยครับตั้ง จีนเนี่ยเขาเอารถมาทดสอบละเอารถบัสวิ่งมา
ใช่
อืม
ทดสอบเขาว่าวิ่งจากเมืองล่าก็คือชายแดนของประเทศจีน
ใช่ๆ
ครับ
เข้าถึงบอกบ่อแก้วหลวงน้ำท้าบ่อ แก้วละคามตีอันเจียงของ ก็วิ่งมาตั้งเฮาเนี่ยตั้งเฮาเนี่ยประหยัดน้ำมันกว่า
ห้าพัน
ห้าพันห้าพันบาท
ห้าพันบาท ต่อเที่ยวนะครับ
เทียบเป็นเงินบาทเที่ยวหนึ่ง
ต่อเที่ยว เที่ยวหนึ่ง
เนี่ยห้าพันบาทแสดงว่าระยะทางบ้านเฮานี่ไกลกว่าแน่นอนละ
นายกป้าผมไปที่หลวงมนาปีห้าสอง
ครับ
แหมน้อยบอกว่าอ้าวปุ้ยกินข้าวมาเจ้าเมืองน่าน
ไป ครับ
ล้านกาด
แมลงกิน
มาแรงกินที่หลวงมนา
สิบสองมนาครับ
อย่างนี้จริง
แล้วสิบสองมนาใหญ่กว่าจียังเชียงใหม่เนาะ
ๆอ่า
โอ้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าเชียงใหม่เยอะมาก
พลเมืองเขา
บึ้มเลย
ห้าสิบแปด ล้านนะครับ มณฑลเนี่ย
บึ้มเลยเต่า
มณ เอ่อ มณฑลยูนนานห้าสิบแปด
ยังอยู่นานครับ
ล้าน เมืองสิบสองปันนาเป็นเมืองหนึ่งในมณฑลเดี๋ยวนี้ก็เจริญนะครับ
ครับมือ
เพราะว่าพ้นจากชายแดนตรงบ่อเต็นแล้วเนี่ย เป็นถนนสี่เลนหมด
ครับเจอเขาเจอเขาวางสะพานเจอเจาะอุโมงค์
อา เขาทะลุเลย
สามสิบเอ็ดอุโมงค์นะครับ
อา <chuckles> นะครับ
เหมาะไปเอาละครับ ท่าน เจ้าบ้านบ่พี่น้องที่อยากจะอู้กับผู้ว่าอู้กับนายกเจี๊ยบผมจะเปิดโอกาสแต่ขอบริเมินพอต้องรู้แบ่งกันอู้นะครับเนาะ
ครับผมจะขอคุณปุ้ยสู้ใต้สู้ใต้เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เอาเจอเจอครับเจอเอามีมีข่าวครับเจอครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับมีมีโครงการโครงการหนึ่งครับที่ผมขออนุญาตนำเรียนประชาสัมพันธ์เพื่อท่านอาจจะมีโอกาสได้มีส่วนร่วม
ฮะ
ก็คือเป็นการครบรอบหนึ่งปีโครงการเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบแปดพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิบสองสิงหาคมเป็นเฉลิมพระชนมพรรษาปั๊บกับมีโครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับมีท่านผู้ว่าไปร่วมแล้วสองท่านท่านวีรวิทย์วิวัฒนานิตกับท่านเสนีจิตรเกษม
อ่า
ก็เป็นการทำโครงการครอบครัวอุปถัมภ์เด็กพิการและยากจนจังหวัดน่าน
อ่า
ตีมาอีครับละออนพิการซ้ำซ้อนคือพิการตั้งแต่สองสองประเทศขึ้นไปสองอย่างขึ้นไปบ่สามารถไปเรียนในโรงเรียนพิเศษได้โรงเรียนพิเศษคืออย่างโรงเรียนน่านประชานุกูลเนี่ยนะครับไปเรียนบ่ได้เพราะต้องอยู่บ้าน ปรากฏว่าละออนเรานั้นจำเป็นต้องได้รับการศึกษาเพราะเป็นละออนไทยคนหนึ่ง อ่าศูนย์ศึกษาพิเศษเปิ้นก็เอาปัญหานี้มาวางไว้ที่อบจว่าช่วยกันกึดกึดไปกึดมาก็มีนโยบายตามอ่ากระทรวงศึกษาธิการว่าต้องเปลี่ยนบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนเป้าหมายเป็นครูคือว่าง่ายๆว่าถึงแม้อยู่บ้านก็บ่ควรละควรเอาบ้านนั้นเป็นโรงเรียนเอาพ่อแม่เป็นครูก็มีปัญหาว่าเอ๊ะแล้วเราอย่างเงี้ยจะได้ก็คือต้องปรับพ่อแม่เป็นครูคือเอาพ่อแม่มาอบรมนะครับเดินทางมาที่ศูนย์ศึกษาพิเศษแล้วมาอบรมเรียบร้อยพร้อมละอ่อนปั๊บก็เอาซื้อซื้อกันเรียนการสอนเช่นสมมติดินสอของที่จะต้องใจครับละอ่อนเนี่ยใส่ถังไอ้พลาสติกแล้วก็ไปที่บ้านไปเป็นสื่อการเรียนเหมือนโรงเรียนการทำลักษณะนี้พ่อแม่เปิ้นก็เปิ้นมีอุปสรรคในการเดินทางมาเพราะหนึ่งมีครอบครัวที่ยากจนเป็นอุปสรรคอยู่ไกลถึงแม้อบจจะซื้อซื้อการเรียนการสอนที่ศูนย์ศึกษาพิเศษแล้วกับปรากฏบ่มีคนมา
ครับ ครับ อืม
มีคนแค่สิบสาวครอบครัวมาก็เกิดปัญหาเขาก็ถามเปิ้นเปิ้นบอกว่าเปิ้นติดตรงที่เปิ้นยากจนบ่มีเงิน
ครับ
เปิ้นต้องหยุดงานสองวันแล้วมา take course take course คือมามามาปรับพ่อแม่เป็นครูเนี่ยเปิ้นก็เลยบอกว่าเอ้าจะได้ดิถ้าเขาจัดเงินฮื้อนี่ได้ก็เปิ้นว่าได้ก็เลยถือในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิบสองสิงหาปีที่แล้วเนี่ยก็คัดละอ่อนได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดครอบครัวที่ยากจนถึงขั้นแบบเปิ้นมาลงทะเบียนไว้ผมเองก็เลยไปหาปอกาค่าบดีเนาะฮู้จักกันมาคนนี้มาตั้งกองทุนแสนหนึ่งติดตั้งกองทุนแสนว่าอย่างถ้าเกิดว่าหลังเก็บเงินมาได้เอาเงินกองทุนแสนจ่ายแต่เอาเอาแต่ละครอบครัวจนกันเลยครอบครัวผมกับครอบครัวอันนี้ก็อุปถัมภ์กันไปถ้าเปิดมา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 เตรียมการปั๊บเขาก็คือสมมติว่าอยู่ไกลจะเป็นก็คือห้าร้อย
ครับ อืม
อยู่ไกลน้อยก็สามร้อยทุกเดือนที่เปิดมามามาเปลี่ยนเปลี่ยนค่ายค่ายมาเปลี่ยนจันนี่นะเปลี่ยนจันเฮียนมาเปลี่ยนซื้อปรากฏได้รับความนิยมครับอ่าจะครบรอบหนึ่งปีในวันพฤหัส
ครับ ที่ สิบเจ็ด
ที่สิบเจ็ดเนี่ยครับโรงเรียนเปิ่นก็เลยครบทุกครบรอบหนึ่งปีเปิ่นก็จะจัดให้ครอบครัวได้ป้ากัน
ครับ
อย่างครอบครัวผมนี่อุปถัมภ์ครอบครัวนี่เปิ่นก็ป้ากันครอบครัวก็จะแลกเปลี่ยนว่าเออละออนมีพัฒนาการขึ้นก็อาจจะเอาซื้อของขวัญไปเป็นน้ำใจ
ครับ
คือกำลังใจต่อกันครอบครัวตีดีอย่างครอบครัวของผมเนี่ยไปปั๊บลูกหลานไปหันปั๊บก็มีความรู้สึกว่าโอ้เขาเกิดมาเขาโชคดีเกิดประโยชน์กับลูกหลานท่านด้วยเกิดประโยชน์กับลูกหลานผมด้วย
ครับ
ละออนก็กระตือรือร้นการเรียนหนังสือขึ้นเปิ้นได้รับน้ำใจปั๊บเปิ้นก็รู้สึกว่าเออโลกนี่ยังมีความสมบูรณ์มันว่าความสมความอันความสมบูรณ์ของคนบ่ได้เกิดมาว่าเขามีร่างกายสมบูรณ์ความสมบูรณ์ของคนเกิดขึ้นจากการเขาเติมเต็มให้คนอื่นสมบูรณ์อันนี้ครับเป็นเป็นสโลแกนของการนี้เพราะนั้นวันพุธเนี่ยนะครับวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครบรอบที่ศูนย์การศึกษาพิเศษบ้านปางค่าตำบลชัยหนานมันก็จะจัดให้ครอบครัวป้ากันเปิ้นก็บอกว่าถ้าครอบครัวไหนมีความประสงค์อยากจะอุปถัมภ์กลับไปยื่นความจำนงได้
ครับ
จะคือมันตัดบัญชีธนาคารกสิกรก็ได้ครับหรือเขาจะเอาเข้าบัญชีเปิ้นก็ได้นะครับเป็นรายเดือนแล้วเปิ้นก็จะเอาละออนคือเขาว่าเออครอบครัวนี้เนอะเพิ่งใจก็ถ้าเพิ่งใจก็จับมือกัน หกเดือนหรือปีหน้าเปิ้นก็จะฮ้องเขาไป พอว่าเอ้ยละอ่อนพัฒนาการขึ้นดีก่อ เต่าตีไปติดตามละอ่อนดีขึ้นครับก็คือว่าเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้รับกำลังใจก็จะครบรอบวันวันพุธผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าถ้าท่านได้สนใจ
กี่โมงครับ
อ่า <coughs> เริ่มแต่เก้าโมงเป็นต้นไปครับ ครอบครัวได้สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์ศึกษาพิเศษผมแค่เป็นปีเลี้ยงเปิ่นบ่ได้ เป็นครบปีปั๊บตอนนี้เปิ่นก็ต้องไปบริหารโครงการเองนะครับ
ประชาสัมพันธ์ ครับ
ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้านะครับศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้าศูนย์ศึกษาพิเศษอยู่บ้านปางคา อ่าตำบลชัยสถาน กะเปิ่นก็จะจัดโครงการปั๊บก็ฮือละออนได้ถวายพระพร คือว่าเป็นกุศลเตียนพระบาทเอ่อสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยครบรอบ อ่าเจ็ดสิบแปดพรรษาปั๊บก็มีโครงการนี้ขึ้นมาเป็นการถวายพระราชกุศลนะครับก็คือถวายถวาย บุญให้แม่ด้วย เปิ้นเหมือนเปรียบเหมือนแม่แผ่นดินเขาก็ถวายให้แม่เขา ตัวได้ประโยชน์ไปตัวแล้วก็เนี่ยให้ละออนเขามีกำลังใจนะครับโครงการนี้ เอ่อตอนนี้ก็เริ่มขยายไปหลายจังหวัดแล้วครับเพราะว่าหลายจังหวัดว่าเกิดประโยชน์ดีนะครับคือส่วนหนึ่งคือปัจจัยรัฐอย่างเดียว
ครับ
ปัจจัยรัฐบาลราชการอย่างเดียวก็มีภาคประชาชนเอกชนไปร่วม ขอค่าห้ามบดีหลายคนก็ อันอุปถัมภ์หลายหลายครอบครัวอยู่
อันนี้ก็ร่วมอยู่
อ่าปุ้ยกับรู้สึกครอบครัวหนึ่ง
ร่วมครับ
คุณคุณปุ้ยครอบครัวท่านผู้ว่าครับครับใช่ครับท่านผู้ว่าก็ไปปีแล้วละไปมอบเงิน
อ๋อเหรอครับอ๋อครับต้อง โมทนาสาธุด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เพราะว่าจำได้ว่าวันนั้นที่ไปกันแล้วก็ได้ทำงานกัน เนี่ยก็ท่านครับ ทุกคนเป็นห่วงเหมือนกัน
ครับ
แล้วงานกิจกรรมนี้หลายๆคนก็ฝากบ่ได้มากกว่าบอกเป็นอย่างวันพุธส่งกำลังใจแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะไปสนับสนุนไปเพิ่มเติมวันพุธป้ากันครับเพราะว่าสื่อมวลชนหลายคนก็จะไปกันที่ท่าน
ครับ ครับ
แล้วก็ป้าท่านถ้าเผื่อท่านไม่มีคิวเมื่อวานน่าจะ
ครับ ครับ ครับ
ครับตั้งแต่เจ้าไปเลยครับครับ
ครับ
เอาละครับพี่น้องครับเหลือเวลาแหมสาว นาที และอาทิตย์หน้ายังได้มาจัดอยู่มาจัดอยู่เนาะ
จัดครับ
ขอเอ้ยบัดนี้อู้เหมือนแล้วก็ขออนุญาต บ่ต้องผ่านพิงแล้วขอให้กำลังใจละ
ครับ
อ๋อมาแล้วกะขอผมขออนุญาตว่าอ่าบ่ต้องไปว่าอย่างละบ่บ่ละบ่เป็นคำสั่งกับคือคำสั่งนะครับเนาะ กับราชการกับประทับตากระทรวงแล้วก็ตึง บ่ว่าอย่างละ ไปธรรมดาท่านนั้น สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ว่าการจังหวัดน่านท่านนรินทร์แล้วก็ปุ้ยท่านฟังครับ ขออนุญาตอู้ว่าตะกี้ท่านผู้ว่าได้อู้ถึงเรื่องมูลนิธิเนาะ ถ้าเป็นไปได้นะมูลนิธิมันก็มีทั่วไปมูลนิธิเล็กมูลนิธิน้อยถ้าสมมติว่าท่านจะได้ที่ท่านนำเรียกไว้นะครับก็เป็นมูลนิธินะครับผมคิดว่าจะจะขอเสนอว่าถ้าท่านได้กรุณาเมืองน่านเนาะอาจจะเป็นมูลนิธิใหญ่ๆเลยว่า คือมูลนิธิที่มุ่งวัตถุประสงค์ไปเพื่อน้ำเพื่อป่าเพื่อฟ้าเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเนี่ยคือครอบจักรวาลใดเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเมืองน่านด้วยภาพรวมแล้วก็เป็นการยั่งยืนตัวเองผมก็ดีใจคิดว่าท่านคงจะได้กรุณาทำมูลนิธิใหญ่ๆตรงนี้เป็นข้อเสนอนะครับเพื่อน้ำเพื่อป่าเพื่อฟ้าเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเราเนี่ย คือครอบจักรวาลได้มันก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลในอนาคตผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมูลนิธิที่มีความหมายที่สุดเลยครับกับโอกาสท่านไปเนี่ยผมพูดว่าจะได้ก็ตก ตกใจเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความคิดก็คิดว่าขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งที่ทำความดีทั้งหลายนั้นได้คุ้มครองท่านได้เติบโตเจริญต่อไปท่านคงจะมาดูแลเมืองน่านนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะ แล้วก็ขอรับความเห็นด้วยนะฮะ ที่จะดำเนินการต่อไปโดยเฉพาะยิ่งผมสนใจเรื่องการศึกษาเด็กที่สมองดีๆยากจนนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอรีวิวครับ
ท่านครับ ผม
ท่านรีวิวหน่อยครับท่านครับ
ครับผมครับ เอ่อ ผมขอขอขอ ให้ท่านผู้ว่าการเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับ
ให้ผมขอเรียนถามท่านนายกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ท่านมาอู้เรื่องวัฒนธรรมเนาะ
ครับ
พอดี ไอ้กุฏิของวัดกูคำนะครับ เอ่อส่วนเข้าอบทเนาะ จะมา ไอ้ปรับปรุงอะไรอย่างบ่แล้วท่านนี้เจ้าอาวาสก็ฟังว่าไปได้เนี่ยได้ก็บ่เนี่ยเนาะ แล้วทีนี้เป็นเจ้าอาวาสก็มีเงินอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ ลื้อให้หยัง นะครับ แต่ฟังว่าทางอบตก็จะว่าจะได้ประกาศผ่านเป็นว่าติดต่อกันเจ้าอาวาสเลยนะครับ
อ๋อพอทอครับ
ยกไปนะครับอปทครับ
ท่านครับเอ่อเป็นองค์การบริหารพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเป็นองค์กรอิสระครับบ่บ่ใจบ่บ่ใจองค์กรบ้านเฮาเนาะ
อ่าขออนุญาตครับผม ครับ
เอ่อถ้าถามผมนี่ผมก็ตอบบ่ได้อะแต่ว่าผมประสานให้ได้ครับ
ครับ ครับผม
ครับเดี๋ยวจะนำเรื่องนี้ไปนำเรียนทางอพท
ครับ
อออ่างทอทหารพอพานนะครับ
ครับครับขอฝากท่านไว้นะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
ผมขอโทษท่านผู้ว่าเดินทาง
ครับ
ไม่ได้ผ่านครับวันนี้ลืมงานนะครับท่านผู้ว่าครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับยินดีครับ
ครับได้ครับได้ครับได้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากกันไปบอกไปเลยครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปองค์การบริหารพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งซึ่งขึ้นขึ้นตรงกับทางนายกรัฐมนตรีครับ
เพราะว่า มีปัญหาเรื่องของงบประมาณบางส่วน
ครับ
อาจจะ
ตอนตอนที่ทราบคือเอ่อบ่สามารถส่งรายละเอียดเข้าไปในอ่าสำนักงบประมาณตันนะครับน่าจะเป็น
<laughs> ครับ ครับ
ผู้น่ะปลายปลายไตรมาสผู้นะครับ
ที่ที่วัดกู่คำนี่ต้องการบูรณะที่เมื่อเมื่อสัก
คืออย่างนี้ครับผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าท่านไม่ได้ให้รายละเอียดไว้ผมน่าจะเป็นว่ามีกุฏิเจ้าวาดอยู่หลังหนึ่ง
อืมน่าจะเป็น อ๋อ เหรอครับ
ซึ่งเป็นเป็นทรงโบราณมากแต่
อ่ารายการง่าย
อืมโอ้น่าสนใจ
พื้นนี่ผุพังไป
ครับ
อืม
แล้วก็ทางทางอบทนี่อยากอนุรักษ์
ครับ
แต่ว่าท่านเจ้าวาดบอกว่าตอนนี้ถ้าปล่อยนานไปเนี่ยไม่มีงบประมาณในการดูแลก็เลยอยากจะปรับปรับสภาพครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอให้กำลังใจขอให้กำลังใจท่านผู้ว่านะครับ
ครับ
และทางสวัสดิภาพครับน่าสนใจมากเสียดายมากเลยครับ
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็เอ๊ะเพราะว่าถ้าทำแล้วก็ มาอู้เรื่องงบประมาณก่อนแต่พอมันบ่มีแล้วก็บ่
ครับ ครับผมมีงบประมาณปั๊บเปิดกันเลยเปิดกัวเป็นลื้อเลย
อืม
อ่าครับผมครับผม
นะ
สวัสดีครับ
ขออู้ ขอคุยขอเรียนขอเรียนท่านผู้ว่าค่ะ
ครับผมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าคะ
ครับผม
ได้ได้ครับได้ครับ
ได้มาก
ครับได้ครับ
นี่แม่แม่ของเอก
<chuckles>
ครับผมครับ
นะคะ
ครับ อ๋อ คุณแม่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เสียดายมากแม่เสียดายมากอ่ะ
ขอบคุณครับ เอกอยู่ชลบุรีนะครับ
อ่า
ครับ ครับคุณแม่ครับ ก็คง
ให้ผู้ว่าเดินทางปลอดภัยนะคะให้มีความสุขความเจริญนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ เช่นเดียวกันนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ท่านหูจักหมดเลยเนาะ
อืม <laughs> คนทำงานนึกรู้จัก
หมดอ่ะ
<chuckles> จะรู้
ไปวิ่งสวนสิมั้ง
<laughs> เนี่ยยิ่งยิ่งทำหนักก็จะรู้จักหนัก
ก็สบายไหมครับนั่นก็จากบ้านวิ่งมา
ก็อย่างเงี้ยครับ แถวน่าน <chuckles> เขาจะทักทาย เขาจะ <chuckles> มีความรู้สึกดีๆ
ครับ
<chuckles> บ่อย ๆ <chuckles>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอขออวยพรให้ท่านผู้ว่า จงเดินทางด้วยความโชคดีและปลอดภัยนะครับ
คร
คัรับ
บ
ขอบคุณนะครับ
ผู้ว่าแฟนผู้ว่ามาแล้วครับ
อ๋อ ครับ ขอบพระคุณครับ
<laughs>
เดี๋ยวอังคารหน้าได้พบกันครับ
ครับผม
ครับ ขอบพระคุณ ครับ
กำลังว่าจะ ทุกวันอังคารถ้าเราย้ายไปหรือวันไหนก็ได้โฟนอินเข้ามาอย่างที่เราบรรยากาศ <laughs> รายการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าท่านนายก
ครับผม
ครับคนดีๆก็อยู่บ่ค่อยเหมือนนะครับเนาะ
ครับ
พัฒนาบ้านเมืองผมว่าพอแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับหลายท่านนะครับอาจจะมีดุลพินิจคนละหลายอย่างแต่ว่าท่านผู้ว่านี่ถึงถึงถึงเจ้าบ้านดีครับ
ครับ
ท่านบอกเป็นผู้ว่าที่จะแค่ตำแหน่งนะครับแต่ว่าท่านเมื่อท่านเข้าเจ้าบ้านแล้วท่านก็เหมือนเหมือนประชาชนทั่วไปครับ
ครับ
ครับพบปะกับพี่น้องชาวบ้านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตลอดที่ท่านผู้ว่าดำรงตำแหน่งอยู่ในจังหวัดน่านนะครับ
ครับ
ผมผมผมขอแสดงความยินดีและก็แสดงความขอบคุณ